แล้วก็มีโปรตีนเป็นเหมือนอะไรบัตร tag คือบัตรผ่านเข้าออกอะเข้างานออกงานอะนึกออกปะ ไขมันจะลอยมาเลยเพราะฉะนั้นถึงห้ามไงลูกห้ามกินอาหารก่อนไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาล ตัวนี้ดีกว่าน่าสนใจมากตัวนี้น่าสนใจมากคือไลโพโปรตีนไลโพโปรตีนคืออะไรไลโพโปรตีนคือในความเป็นจริงอะค่ะน้องเราต้องขนส่งไขมันในเลือดปัญหาคือไขมันไม่ละลายน้ำโอเคไหมเราก็เลยต้องสร้างอะไรคะตัวขนส่ง ทีนี้ตัวขนส่งถ้าน้องสร้างเป็น micelle หรือไรโปโซมถ้าสร้างเป็น micelle ธรรมดาเกิดอะไรขึ้น คิดออกไหมสมมติออกโอเคพี่เวียนบอกว่าจะขนส่งไขมันในเลือดใช่ไหมสร้างเป็น micelle ก็คือเอาฟอสโฟลิปิดนะคะมาห่อไขมันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีความไม่จำเพาะเจาะจงถูกไหมไขมันก็วิ่งมั่วไปหมด ร่างกายต้องการให้ไขมันอ่ะมีทิศทางการไหลเวียนที่ชัดเจนเช่นจากตับไปเซลล์ไขมันจากเซลล์ไขมันกลับมาตับเขาก็เลยมีการ tag micelle นั้นนะด้วยโปรตีนเพื่อเป็นบัตรผ่านเข้าออกเฉพาะเซลล์เข้าใจความหมายไหม คิดง่ายนะสมมติการส่งไขมันไปตับใช่ป่ะ เราก็บอกว่าเซลล์ตับเธอเตรียมกุญแจไว้นะ เดี๋ยวฉันจะแปะป้ายถุง micelle ไขมันอะ เอาไว้ด้วยกุญแจตัวนี้ ไหลไปทั่วร่างกายเซลล์อื่นจับไหม ไม่จับเพราะไม่มีกุญแจ โจนไปถึงตับเมื่อไหร่วิ่งมาถึงตับตับกุญแจเสียบไปฮะปลดล็อกดึงเข้ามา เข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดโครงสร้างที่เรียกว่าไลโพโปรตีน เกิดจาก2อย่างประกอบกันคือไลโพก็คือฟอสโฟลิปิดทำหน้าที่เป็นอะไรคะเป็นตัวห่อหุ้มให้ไขมันละลายเลือดได้ละลายน้ำได้ แล้วก็มีโปรตีนเป็นเหมือนอะไร บัตร tag คือบัตรผ่านเข้าออกอะ เข้างานออกงานอะ นึกออกปะ หลักๆนะคะก็จะมีฟอสโฟลิปิดคือไลโพเป็นตัวห่อหุ้ม micelle แล้วก็มีโปรตีนนะคะเป็นตัวบอก จุดหมายปลายทางให้ล็อกตรงกันเข้าใจความหมายไหมถามว่ามีอะไรได้บ้างนะหลักการคือการขนส่งไขมันในเลือด นะไลโพโปรตีนเนี่ยหน้าที่คือการขนส่งไขมันในเลือด อ่ะขึ้นกับชนิดโปรตีนเลยค่ะ ถ้าน้องใช้ฟอสโฟลิปิด บวกอะโพไลโพโปรตีน B48 ไม่ใช่ BNK นะคะ48 B48 เฉยๆโอเคไหมเขาบอกอะโพไลโพโปรตีน BNK 48ไม่ใช่นะคะผิดวงแล้วค่ะนะคะ B48 เฉยๆตัวนี้ค่ะมันจะให้ไลโพโปรตีนที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เบามาก ทำหน้าที่คือขนส่ง จากลำไส้เล็กไปยังตับเท่านั้น พูดง่ายคือลำไส้เล็กอะเก็บมา tag ป้าย B48 วิ่งไปได้ทั่วร่างกายแต่ถูกใคร pick up ได้คนเดียว ตับ นะฮะเป็นการบังคับการขนส่งจากลำไส้ไปตับเรียกว่าไคโรไมคอน จำง่ายๆค่ะ ไปตับ ไม่ต้องคิดเยอะ ใช้รหัสอะไรและไปไหน วันนี้ไคโลไมครอนใช้รหัส B48 ไปตับ เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าน้องกินอาหารเช่นข้าวขาหมูมา เจาะเลือด สิ่งที่ขึ้นโดดเด่นเป็นสง่าเลยคือไคโลไมครอน นะคะมีมากๆเลือดน้องจะขาวเลย เป็นผนังเลือดขาวมัสสุรีเลย เข้าใจความหมายไหมไคโลไมครอนถ้ามีเยอะๆนะคะกำจัดได้เลือดจะขาวเลย นะคะอย่างเงี้ย white blood เลือดขาวเห็นไหม เห็นความขาวไหม เนี่ยไคโลไมครอน เพราะฉะนั้นถึงห้ามไงลูกห้ามกินอาหารก่อนไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาล เคยกับให้อดอาหารอะอดอาหารคืนนึงหลังเที่ยงคืนใช่ปะแล้วค่อยไปเจาะเลือดพอน้องกินข้าวเช้าซัดข้าวขาหมูกล้วยแขกโอวัลตินเข้าไป เจาะเลือดปุ๊บเป็นไงคะ แทนที่น้องจะตรวจเลือดอะไรน้องจะเลือดขาวเลย ไขมันจะลอยมาเลย เห็นนี่ไหม มาจากอะไรลูกไคโลไมครอน เห็นไหมขาวจั๊วะเลยอย่างนี้ไม่เอานะฮะอย่างเงี้ยเราถึงไม่ให้กินนะฮะไคโลไมครอนขาวเลยนะฮะตัวแรก ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองเนี่ยน้องสร้างจากตับ ส่งไปยังเนื้อเยื่อร่างกาย เช่นผนังหลอดเลือดเนื้อเยื่อไขมันกล้ามเนื้อตัวนี้ชื่อว่า VLDL เกิดจาก B100 ตัวนี้นะคะความหนาแน่นต่ำเริ่มหนักขึ้นเมื่อเทียบกับไคโลไมครอนแต่ก็ถือยังเบาอยู่ คือเป็นตัวเบาๆเป็นความแน่นต่ำๆหลวมๆพองๆหน่อยนึกออกไหมนะเรียกว่า VLDL ตัวนี้ใช้ B100 นะคะส่งจากตับไปยังผนังหลอดเลือดไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อ นะคะเน้นบรรจุคอเลสเตอรอลคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ผสมคอเลสเตอรอล ไคโลไมครอนมีแต่ไตรกลีเซอไรด์อย่างเดียวตัวนี้จะมีไขมัน2ตัวละคือไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล ตัวนี้นะคะมีญาติพี่น้องหน้าตาคล้ายกันคือ LDL ตัวนี้หนักสุดเลย ตัว LDL จะเหมือน VLDL เลยคือเป็น B100 นะคะหนักขึ้น เกิดจากการที่พลาสมาเนี่ยเปลี่ยนคือดึงพลาสมาเนี่ยดึงคอเลสเตอรอลบางส่วนไปใช้ ทำให้ VLDL มีความเป็นคะหนาแน่นเพิ่มขึ้น เกิดเป็น LDL คือเล็กแล้วก็หนักกว่า VLDL ขนส่งเหมือนเดิมคือไปยังผนังหลอดเลือดเนื้อเยื่อไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อ ความเด็ดของ2คนนี้ก็คือ2คนนี้ ปัจจุบันเราเชื่อว่า2คนนี้ค่ะ มันจะโดนทำลายด้วยเม็ดเลือดขาวแล้วเม็ดเลือดขาวจะจับกินมันจนกลายเป็น foam cell นะคะซึ่งเจ้า foam cell เนี่ยจะชอบเกาะผนังหลอดเลือด แล้วทำให้หลอดเลือดตีบแคบซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิต ปัจจุบันเราไม่เจาะไขมันทั้งหมดคนไข้ เราอยากรู้คนไข้คนนี้สุภาวะเป็นยังไงนะเราจะวัดที่ LDL ร่วมกับ VLDL เป็นหลัก ไม่ได้เจาะ total อีกแล้วโอเคไหมเพราะวันนี้บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าถ้าน้องผลิต LDL VLDL เยอะ มันก็มีโอกาสโดนเม็ดเลือดขาวจับกินเยอะ ถูกไหมจับกินเยอะก็กลายเป็นอะไร foam cell อุดตันเส้นเลือดเยอะทีนี้ถามว่ามีตัวดีไหมมีค่ะกลับกันตัวดีของ LDL คือ HDL HDL จะเป็นโปรตีน A ตัวนี้จะเล็กแล้วก็หนักที่สุด ส่งคอเลสเตอรอลกลับจากเซลล์อื่นกลับมาให้ตับ ตัวนี้บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่ามีการกำจัดคอเลสเตอรอลดีหรือไม่ดี ถ้าน้องมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ นั่งสมาธิ ร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดี ค่านี้เป็นไงคะ สูง เพราะไขมันส่วนเกินเราเป็นไง ส่งแพ็กเกจกลับให้ตับ เพื่อตับกำจัดนั้นค่านี้ก็จะสูงโอเคไหมซึ่งดีต่อสุขภาพ เพราะแนวโน้มคือมันเน้นไปทางอะไรกำจัดคอเลสเตอรอลจากเลือด แต่กลับกันถ้าค่านี้สูงดีไม่ดี ไม่ดี เพราะบอกเขาเห็นว่าร่างกายผลิตไขมันออกมาเยอะเส้นเลือดเป็นไงฮะอุดตันได้ง่าย แต่ค่าตัวนี้สูงบ่งบอกว่าน้องเป็นไงฮะ กินข้าวก่อนตรวจเลือด โอเคปะเป็นผลลวง โอเคปะไปอดอาหารเจาะใหม่ โอเคไหมฮะข้อสอบก็เช็คง่ายๆ คือทุกวันนี้นะฮะจะเป็นโรคไม่เป็นโรค เรายึดที่ตัวอะไรเป็นหลักลูก LDL เป็น marker หลักที่เราต้องดู ไม่ได้ดูไขมันทั้งหมดในร่างกายแบบสมัยก่อน สมัยก่อนเราจะเจาะเป็น total cholesterol แล้วบอกว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี ซึ่งปัจจุบันเราบอกว่าไม่จำเป็น นะหลายคนสุขภาพดีมากคอเลสเตอรอลสูง สูงเพราะอะไร สูงเพราะ HDL เยอะ เพราะเป็นผู้ชายกินจุเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ย HDL จะเยอะ total cholesterol จะเป็นไง เยอะ แต่ LDL เป็นไงฮะ ต่ำ อย่างนี้เป็นโรคหัวใจไหม ไม่เป็นงั้นตัวเช็คปัจจุบันนี้เราเช็คผ่าน LDL เป็นปัจจัยหลัก นี่คือไลโพโปรตีน พูดง่ายก็คือ micelle ที่ติด จะนำวิถีอะเฉพาะ โอเคปะ แล้วแต่ชนิด เช่น B100 B48 ถูกไหม B48 A เงี้ย A ก็คือไปตับ B100 คือไปร่างกาย ถ้าไคโลไมครอน 48 คือกลับมาตับอีกรอบหนึ่ง ประมาณเนี้ย